บันไดชั้น3
ญาติธรรมนะคะมาเจอกัน ขึ้นไปเหมือนกัน
ดูนะครับ ชั้น3เหนื่อยครับ เป็นต้นไม้ที่นุ่มลื่นครับมากครับ เถาวัลย์ สวยงาม ว่านสมุนไพรอยู่ข้างบนนี้ก็เพียบ สมุนไพรก็มีแต่ดีๆทั้งนั้น ต่อไปก็ ใช้ความสามารถครับ หินงอกหินย้อยไม่มีบันไดครับ ไม่ได้ใส่รองเท้ามาสุดยอดเลยแล้วครับ เจ็บแล้วครับพระเจ้าค่ะ โอ้โห หินทั้งนั้นเลยครับ ขึ้นมาก็ต้องเคารพสถานที่ครับ ใส่รองเท้าไม่ได้ แต่ท่านก็ให้ใส่นะครับแต่ผมไม่ใส่ เราต้อง ดูครับ เป็นทางธรรมชาติครับ ดูครับ หินล้วนๆหินหนามหนอแหลมๆด้วยครับ เก็บหลักพยาค่ะ หินธรรมชาติหินน้ำหนอครับ เดินแบบนี้คิดถึงตอนสมัยเดินธุดงค์ ครั้งที่บวชอยู่ครับ ปีนเขาโดยไม่มีรองเท้า คิดเอาเองครับปีนเขาหินน้ำหนอไม่มีรองเท้าสมัยเดินธุดงค์ จะลำบากขนาดไหน เพราะตอนนี้ก็ พอมาเดินขึ้นเขา หินน้ำหนอโดยที่ไม่ได้ใส่รองเท้าคิดถึงตอนสมัยเดินธุดงค์เลยครับ ชั้นที่5ครับหินน้ำหนอล้วนๆเลย ดูเอาครับพี่น้อง จะแหลมแค่ไหน ถ้าหลวงพ่อท่านไม่ได้ทุบ ให้ญาติธรรมไม่ได้ทุบให้นะครับ มันจะแหลมขนาดไหนครับ คิดดูสภาพเอาครับ นี่ครับโดยที่ว่าไม่ได้ทุบครับ แหลมๆคมๆเดินย่ำก็ต้อง ระวังระวังครับ สมัยธุดงค์
ดูมาแล้วน่าก็อยากขึ้นไปให้มันสุด
ปีนหน้าผาปีนเขาแต่ก่อนโอ้โหครับเอ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
พระแก้วมรกต ก็ อยากขึ้นไป ให้ถึงนะคะ
วางเท้าพอดีพอดีเลยพี่น้องหินน้ำหน่อเต็มตีนเลย โอ้ย ดูครับ การย่ำแต่ละก้าวก็ต้องระวัง ขาดสติอันเป็นได้แผลครับ ขาดสติเมื่อไรได้แผลเมื่อนั้นครับ
เราจะไปทางไหนล่ะทีนี้
ไปถ้ำก่อน
อันนี้ชมวิวนี่ไปถ้ำ
นู่นชมวิวขึ้นไปข้างบนนู่น
โอ้ย
ดูครับ หินน้ำหน่อล้วนๆครับ
อันนี้เป็นภูเขาเลยนะคะเนี่ย
ยอดเขาแล้วครับ
แล้วเราจะลงไปถึงนู่นกี่โมง
ดูครับ
เราต้องขึ้นไปให้สุดใช่ไหม
เออ
ไปไหมเนี่ย
ไป
จะขึ้นไปไหม
ไปดิมาแล้วนู่น เห็นแสงสีเขียวๆ สติสติ นี่แหละครับ สมัยยางธุดงค์ผมก็ยางเสียครับ ว่ามีรองเท้าครับ โอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยคิดเอาเองก็แล้วกัน น้ำนอล้วนๆครับเบิ่งสภาพ เหลี่ยมปิด
ทำไงเนี่ยรองเท้าก็ไม่ได้เอามา
ไป นี่แหละ ทางไปหาโมกธรรมมันลำบากขนาดนี้แหละ
นึกว่ามันจะเป็น
ไปแต่ทาง โรยกีบดอกกุหลาบมันก็ยังว่าแหละ ที่เขาทำให้เสร็จแล้วเรียบร้อย
ไม่ใช่นะมันเป็นหินแบบ เบียดติดเลยนะเนี่ย
ก็หินน้ำหน่อเนาะ นี่แหละหินภูเขาของแท้ ดังเดิม คิดถึงหนองบัวลำพู
ธรรมดา
ผาผีถอน
นี่ค่ะบริเวณโดยรอบอันนี้ขึ้นมา เหลืออีกชั้นหนึ่งค่ะก็จะถึง นี่ค่ะ โอ้ย
ดูครับ
พอดีมาเจอญาติธรรมเดินขึ้นมาสองคน นี่ค่ะ
ทรมานได้สุดๆเลยครับเอ้ยอีพอเอ้ย นี่ครับ เถาบันไดลิงครับเป็นยาสมุนไพรอย่างชั้นยอดเลยครับ
อันนี้จะเป็นชั้นหนึ่งนะต้องเดินขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ
เถาบันไดลิงครับ
นี่ค่ะ
นี่ก็คือ เถามันเลือด เถามันเลือดนะครับ ถ้าหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งคือมันห้อยครับ มีลูกมาแล้วเก็บไป ทานครับ โคตรอร่อยเลยครับ ทางนี้ ก็ โคตรอร่อยแล้วครับ มันห้อยเนี่ยครับ ยาที่ทำครับเนี่ยเจอบันไดแล้วครับ นี่ครับ ต้นวานครับ ของดีนะครับนี่ครับ มองให้ดูให้เห็นเลย นี่ครับ ดอกดอยเกล็ดหิมะ หรือว่า นี่ครับ ยาดีนะครับ มีแต่ยาทั้งนั้นเลยขึ้นมา โอ้โห นี่ครับ มียาโสมป่าครับ นี่ครับ
แล้วทีนี้เดินไปทางไหนล่ะทีนี้ทางนี้เหรอเนี่ยเหรอ บันไดเนี่ยเหรอ
โสมป่าหรือโสมขาวครับนี่ครับ
อันนี้บันไดนี้ใช่ไหมนี่ ทางนี้ใช่ไหม
เดินตามบันไดนั้นตรงนั้นมีถ้ำ โอ้โหเจอยา สุดยอดยาเลยครับ แต่ก็อย่างว่าครับ เราขึ้นมาเที่ยวเราไม่ได้ขึ้นมาหายา เราขึ้นมา เราก็ต้องเคารพสถานที่ครับ นี่ครับ ดูครับ สมุนไพรทั้งนั้น อ่อนซ่อนหลาย <coughs> นี่ครับดงสมุนไพรเลยครับโอ้โห สุดยอดครับ
วัดถ้ำประทุนวัดเขาถ้ำประทุน อันนี้วัดเขาถ้ำประทุนเนาะ
นี่ครับ วัดเขาถ้ำประทุน
วัดเขาถ้ำประทุนเดี๋ยวจะมีถ้ำอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดู อาจารย์บอกว่ามีถ้ำอยู่มีพระแก้วมรกต เราขึ้นมาไหว้พระแก้วมรกต
ดูครับ บรรยากาศบนยอดเขา ลมลื่น แล้วก็ เก็บด้วยครับ เท้าเปล่า เดินต้องมีสติครับ ไม่มีสติ นิ้วโป้ตีนแตก <coughs> โอ้โห หมดพะยะค่ะ นี่ก็คือมันครับ มันน้ำ เดินเข้าป่าเข้าดง พอหลงป่าไม่มีน้ำกินสามารถขุดเอาหัวพวกนี้ แล้วก็ขูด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 ทานได้เลยครับ แก้กระหายน้ำ ได้แบบสบายเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลย ครับ หัว ให้ดูหัวครับ โอ้โหสุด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  ออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ ดึงให้ญาติที่ทำดูครับ นี่ก็คือมันครับมัน แต่มันอยู่ในซอกหินครับเอาหัวให้ดูไม่ได้ครับ ถึงสะพานแล้วครับผมว่าผมได้แผลนะครับ เมื่อกี้อึกหนึ่ง ฮะ
เข้าไปได้ยังไงเข้าไปยากนะเนี่ย
เข้าไปได้
ไปทะลุตรงไหนได้เนี่ย คิดว่าน่าจะเข้าไปไม่ถึงเปล่าเดี๋ยวเข้าไปชั้นหนึ่ง เดินเข้าไม่ได้ก็คือไม่เข้าแล้ว เพราะว่ามัน
ทางเข้าถ้ำ
ใช่ค่ะ มันหน้าฝนแล้ว มันจะลื่นมันจะลำบาก โอ้มันต้องไปอีกลึกนะคุณ
ไม่ลึกไม่ลึกไม่ลึก
ลึก หนูคงไปไม่ได้หรอก
ได้
คงไปไม่ได้หรอกถ่ายไปตรงนี้พอ นี่ค่ะ
เนี่ยเดินเข้าไปนี่ตรงนี้ นี่ นี่ เดินเข้าไปตรงนี้
พอรู้แล้ว พระแก้วมรกตอยู่ตรงไหนยังไม่เห็นเลยพระแก้วมรกต
ตามไปเข้าไป
โอ้ย รองเท้ามันไม่ได้ใส่มามันเจ็บไง
ใส่รองเท้ามายิ่งลื่น เขาทำน้ำนี่ใครบอกใส่รองเท้าไม่ใส่เด้อ
นี่ค่ะ อันนี้ด้านในนะคะแต่น่าคง เข้าไปไม่ถึงหรือเปล่า ใช่เพราะว่ามันลื่นมากมันเป็นน้ำย้อยอ่ะ
ยังไงบันได มานี่
โอ้โห อันนั้นไอ้นั่นก็ยังไม่ถึงนะ ไอ้ พระก็ยังไม่เห็นนะ เขาบอกมีพระแก้วมรกตอยู่ตรงไหนไม่รู้
วัดเขาถ้ำเขาชี้มาทางนี้
นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบริเวณถ้ำนะคะ โอ้วันนี้ทำบุญ สงสัยจะได้บุญเยอะค่ะ เพราะนางไม่เคย ลงเขาลึกขนาดนี้ นะคะ เดินต้องระวังนะคะใช่ เพราะว่าหน้าฝนมันจะลื่น โอ้นี่ไงมันจะมีทางไปตรงนี้
นี่ทางไปจุดชมวิว
ไหนถ้ำไหนพระแก้วมรกต แล้วเวลาเราออกมาทางไหน
ทางเดิม
ไหนแก้วพระแก้วมรกตอยู่ตรงไหน
เข้าไป ต้องถาม
ต้องเข้าไปอีกเหรอ ถ้ามาคนเดียวก็คือไม่ได้นะคะต้องมีเพื่อนเข้ามา เพราะว่าเดี๋ยวหลง นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง เขากำลังน่าจะทำอยู่
ที่ตรงนี้ก็เคยมีพระคุณเจ้าท่าน เข้ามาปฏิบัติธรรมนะครับนี่คือซากเตียง ที่ท่านเข้ามาปฏิบัติธรรม มันเป็นสมณธรรมครับผู้ชอบ ปลีกวิเวก มักน้อยสันโดษครับ ต้องเข้ามาสถานที่ตรงนี้ครับ เข้ามา นั่งบำเพ็ญสมณธรรม ช่วงกลางคืนครับมาได้แค่ช่วงกลางคืนแต่ตอนเช้าก็ต้อง ออกก่อนอรุณครับเพื่อรับบิณฑบาต
โต๊ะนั่ง นี่ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นจุด ทะลุ อ๋อนี่ค่ะพระแก้วมรกตตรงนี้นะคะ
อ๋อนี่ครับ
นี่ค่ะเจอแล้ว
สถานที่น่านั่ง บำเพ็ญ สมณธรรมมากครับ นี่ครับ หลวงปู่ พระแก้วมรกตเราครับ โอ้โหสวยงามจริงๆครับ
ดอกไม้ธูป
หากล้องเราตั้งไม่ได้ ทำไงวะ
โอ้ยวันนี้ลูกวิ่งรถมา โอ้ย บรรยากาศ อันนี้3 ดอกหรือ9 ดอก
3 ดอก 9 ดอกขอเข้ามา ดูครับ เดี๋ยวผมพา
เอาแล้วไฟแช็กไปไหนเนี่ย
ไปดู จุดตรงนี้ครับ เห็นสว่างสว่างครับ เราได้ทำ เหล็กกันครับ นี่ครับ ทางด้านล่างครับสำหรับน้ำไหลลง ก็ อันตรายครับ ไม่ว่าที่ไหนการขึ้นเขาขึ้นผาขึ้น อะไร ทำนี้ของดีเยอะครับ แต่ถ้าผู้ใดรู้รับรู้ได้ สัมผัสได้ เป็นบุญครับ เป็นบุญเป็นกุศล พามาดู อีกทางครับ คาดว่าการเดินต้องระมัดระวังครับ ต้องย่าง3ขุม นี่ครับ ผมจะตาฝาดหรือว่ายังไงผมก็ไม่ทราบนะครับ ตอนผมมองมา เห็นเป็นโดม พระคุณเจ้าท่านปักอยู่นะครับ แต่พอผมเข้ามาไม่เห็นมีอะไรครับ นี่ทางเดินครับไปเดินไปไหนครับ โอ้ นี่ครับพุงนอกข้างนอกครับ แต่ไปไม่ได้ครับอันตรายครับ มีความอันตรายอยู่ เราจะไม่เข้าไปครับ ผมมองเห็นเป็นลานกว้างและมีโดม ปักอยู่ เหมือนกับมีพระท่านเข้ามาปฏิบัติธรรม มันเป็นสมณธรรมนี่ครับหินงอกหินย้อย เสาหิน สวยมากครับ แต่พอเดินมานี่ เดินเข้ามานี่จะเป็นลาน หินครับ ทางกว้าง แล้วจะมีโพรงถ้ำอีกโพรงหนึ่งอยู่ข้างบนนี่ครับ แต่ก็มีบันไดนะครับ นี่ครับ ถ้ำนี้อาจจะ มีของดีอยู่ครับ ถ้ำน้ำ นี่ครับทางไปอีกครับ ชั้นหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาสำรวจดูก่อนนะครับ นี่ครับบันไดครับ น้ำย้อย ดูครับ มีบันไดขึ้นไปต่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า มันเป็น ชั้นอะไร แล้วมีทางไปได้ทางไหนบ้าง ตรงนี้ทางตันครับ สำรวจไปด้วยกันครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยครับ โอ้ ป่อง มีทางเดินไปฝั่งนี้ แล้วทางไปฝั่งนี้ นี่ครับ ปล่องครับ ปล่องอากาศ สวยจริงๆครับ แต่ก็ ยังว่าแล้วครับ เดินเราต้องระวัง ทุกวิธีก้าว ช่องครับช่องนี้ไม่มีอะไรครับ แต่ผู้ใดชอบ การปฏิบัติธรรม หรือว่าชอบปีกเวียก มาอยู่รูนี้ได้ครับ นี่ครับ มันมานี่มานี่ อะไร เดี๋ยวสำรวจทางนี้ก่อน ผมจะสำรวจทางนี้ก่อนครับ แต่ว่าอีกคนหนึ่งลงไปแล้วครับ นี่ครับ คนหนึ่งลงไปแล้ว การเข้าถ้ำนะครับ การเข้าถ้ำหรืออะไรก็ตามถ้าไปไม่สุดจะไปครับ ไปต้องไปให้ถึง สถานที่ครับ โอ้โห ตรงนี้ เป็นที่ นั่งปฏิบัติธรรมของพระคุณเจ้าครับ สุดแล้วครับ บัดนี้จะได้ลงไปข้างล่างครับ สุดแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นที่ ปฏิบัติสมณธรรมของครูบาอาจารย์ท่าน ต่อไปเราจะได้ลงแล้วครับ ต้องระวังระวังครับ ทางมันลื่นมันไดอาจจะลื่นได้ นี่ครับ แต่ยังไม่ได้ขึ้นไปจุดชมวิวครับ <coughs> นี่ครับ ทางเดินมันอาจจะลื่นหน่อยนะครับทางลง ก็ต้องระมัดระวังทางลงตรงนี้มันลื่นมากเลยครับ นี่ครับ โอ้โห ผมมาไม่ได้ครับ ทางมันลื่นมากครับ เดินให้ระวังทางนี้ ทางออกครับ นี่ครับ ให้ดู ผนังถ้ำด้านบนครับ สวยงามมากครับ ไปแล้วเหรอ ยังไม่ได้ไหว้เลย นะครับ